อดีตนักแสดงหนุ่ม เจสัน ยัง ทำตามความฝันสำเร็จ หลังออกจากวงการไปเป็นตำรวจที่ออสเตรเลีย เงินเดือนเยอะสวัสดิการดีสภาพแวดล้อมน่าอยู่ เปิดภาพเจสัน ยัง หลังจากออกจากวงการบันเทิงไทย ทำตามความฝันสำเร็จ บอกเลยว่าเท่มากๆสำหรับนักแสดงหนุ่มเจสัน ยัง หลังอำลาวงการบันเทิงไปเป็นตำรวจที่รัฐควีนแลนด์ บอกเลยว่าความหล่อมาเต็มจัดๆ ทำเอาสาวไทยหลายคนถึงกับจับใจละลาย หากใครที่ได้เป็นแฟนคลับก็คงทราบกันดีว่า เจสัน ยัง อำลาวงการบันเทิง และได้ไปเรียนและผ่านการฝึกอบรม ฝึกปฏิบัติข้าราชการตำรวจ สังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนแลนด์ และในเวลาต่อมา เจสัน ยัง ก็ได้รับการบรรจุทำงานภายใต้สังกัดตำรวจแห่งรัฐควีนแลนด์ บอกเลยว่าเป็นความภาคภูมิใจของเขามากๆ และด้านชาวเน็ตก็แสดงความเห็นกันว่า ใจรักใจชอบแบบไหนก็ทำตามใจตัวเองเลยค่ะ เพราะที่สุดแล้วคนที่มีความสุขที่สุดก็คือตัวเราเอง ได้ทำในสิ่งที่ชอบและในสิ่งที่รัก หล่อรักษาความยุติธรรมไว้นะคะ เป็นที่พึ่งของประชาชน ดาราในดวงใจ เลือกถูกแล้วค่ะ อาชีพดาราไม่มั่นคง ดีแค่เฉพาะตอนหนุ่มๆ เป็นตำรวจที่ต่างประเทศดีกว่า อาชีพมั่นคง ภูมิใจด้วยค่ะ ทุกคนย่อมเลือกสิ่งที่ดีและเหมาะกับตัวเอง